อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมแผลตรงนี้กันนะครับ เป็น วีออสนะครับผมสเกิร์ตมาด้านล่างนะครับ จะเป็นรู แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ อุดเชื่อมอุดรูด้วยหัวแรงกันก่อน นะครับ ก็คือทำไม่ให้มันมีรูนะครับ ถ้าเราไม่อุดรูถ้าเราโป๊ไปเลยเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นดวงกลมๆรูที่มันแตกนะครับ เนื่องจากชิ้นงานนะครับเอ่อเป็นเนื้อพลาสติกแล้วขัดทะลุพลาสติกด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมใช้สีโป๊ตัวนี้นะครับ สีโป๊ตัวนี้เป็น เอช บี Body เอฟ สองสองสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีโป๊เนื้อพลาสติกสีดำนะครับ เนื้อพลาสติกสีดำคือมันจะยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ยึดเกาะกับพลาสติกโดยตรงนะครับ เวลานะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เดี๋ยวค่อยมาขัดกันนะครับผม สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ตามด้วย สี่ร้อย จะพ่นรองพื้นบางๆนะครับ ส่วนนี้ผมก็ติดคุมไว้หมดแล้ว ใช้เป็นสีสเปรย์นะครับ อากาศค่อนข้างจะชื้นนะครับ ผมก็ให้ความร้อนด้วยไดร์ร้อนนะครับผมเราก็จะลงสีจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาลงแลกเกอร์กันเลยนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ